ขอขอบพระคุณ Lazada มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่าได้จริงนะคะ เพราะว่าเล่นเกม การปลูกข้าวก็คือเหมือนการสะสมบุญนะคะ สะสมไปในทุกๆวันนะคะ แล้ววันหนึ่งมันจะงอกงามตามผลบุญที่เราได้รับ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้สะสมเล่นเกมมานานแล้ว Lazada เขาแจกจริง การปลูกข้าวในเกมก็เหมือนการปลูกข้าวของจริง เพราะมันต้องใช้เวลาในการสะสมทุกๆอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลิกให้ดูกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ข้าวที่คุณปลูกสำเร็จจะถูกจัดส่งถึงหน้าบ้าน รับฟรีเลยนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ กรุงเทพค่ะ รับฟรีเลยนะคะ คุณแน่ใจใช่ไหมที่สัตว์ฟรี ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ได้รับนะคะ ขอบคุณข้าวหงษ์ทองมากเลยนะคะ สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๊บจิ๊บจะมารีวิวนะคะ หลังจากที่เล่นเกมแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงเมื่อวานนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ไรเดอร์ด้วยนะคะ โทรมาบอกด้วยว่าของเรามาถึงแล้ว อันนี้นะคะมาจาก Lazada เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ จะมาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ Lazada แจกจริงนะคะ เล่นเกมทุกวันก็คือเล่นข้าวอะค่ะ ปลูกข้าวทุกวันเลยนะคะ ในเกมของ Lazada มีแจกเหรียญด้วย อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่จะมารีวิวขอบพระคุณ Lazada มาก ที่ส่งมาจริงแจกจริงนะคะ ก็จะได้เป็นข้าวสารนะคะ ตราหงส์ทิพย์ของหงส์ทองนะคะ ปกติราคากิโลละ 60 บาทนะคะ แต่อันนี้แจกจริงแจกฟรีค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ที่มารีวิวในวันนี้ จะมาขอบพระคุณ Lazada แล้วก็ของหงส์ทองด้วยนะคะ ที่แจกจริง เพราะว่าเราเล่นเกมใน Lazada ทุกวัน รดน้ำทุกวัน ก็คือเหมือนเป็นการสะสมบุญไปเรื่อยๆ วันหนึ่งข้าวมันก็เจริญงอกงาม ก็เหมือนกับการที่เราสะสมบุญในทุกๆวันนะคะ นี่นะคะ แจกจริง 1 กิโลกรัมนะคะ ไปเล่นเกมใน Lazada ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มีการรับเหรียญด้วย ขอย้ำอีกทีนะคะ ไม่ได้มาค่าโฆษณาจากใครใดทั้งสิ้นนะคะ ที่มารีวิวเพราะว่าขอบพระคุณ Lazada ว่าแจกจริงจริงๆ แล้วก็ขอขอบพระคุณข้าวหงส์ทองด้วยนะคะ ข้าวตราหงส์ทิพย์ของหงส์ทองด้วยค่ะ ที่แจกจริงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ได้ข้าวสารแล้วนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ